ถึงจะล้มแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมเกมนี้เขาให้โอกาส ผู้เล่นเสมอ โอ้โห แต่เหมือน killer เขาไม่ค่อยอยากให้โอกาสใครเท่าไหร่ เขาบอกว่าโอกาสมีไว้ก็เสียเปล่า เอาพับลงหน้ายกไหม ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์นี้ อย่าลืมกดสมัครสมาชิกช่อง หรือกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณทุกๆการสนับสนุนมากนะครับ ขอบคุณครับ โอเคครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้อยู่กับผมพี่ตองจากช่อง MrToNGx0 เองนะครับ แล้ววันนี้เรากลับมาอยู่กันใน Dead by Daylight หรือว่า Dead by Daylight กันอีกเช่นเคย และนี่คือเซต perk ที่จะเปลี่ยนให้คุณเป็น รูเดียส แม้จะเป็นมือใหม่ แต่ก็พร้อมรับมือทุกสถานการณ์ และแม้ต้องสู้เพียงลำพังก็ไม่เคยหวั่น perk ที่ 1 Deja Vu มองเห็นเครื่องปั่นไฟ 3 เครื่องที่อยู่ใกล้กัน ตั้งแต่ต้นเกม และปั่นไฟไวขึ้น ถ้าเลือกซ่อมแซมเครื่องที่แสดงในกลุ่ม perk ที่ 2 วงศาคณาญาติ เมื่อโดนแขวนจะเผยตำแหน่งของ killer และเพื่อนๆทำให้ทุกคนในทีมช่วยประสานงานกันได้ง่ายยิ่งขึ้น perk ที่ 3 ดูแลตัวเอง สามารถฮีลตัวเองได้ โดยไม่ต้องพึ่งพาเพื่อนหรือไอเทมกระเป๋าพยาบาล perk ที่ 4 ความรู้พฤกษศาสตร์เพิ่มความเร็วในการรักษา และเพิ่มประสิทธิภาพในการฟื้นฟูสูงสุด 50% สุดท้ายก็ต้องซ่อมใจตัวเองอยู่ดี เพราะไม่มีใครอยู่ข้างๆ เหมือนตอนแรกอีกแล้ว โอเคครับผมและเซต perk นี้จะเป็นยังไง ไปดูในเกมกันเลยครับผม ไปกันเลย let's go มาแล้วครับทุกคนแล้วตอนนี้เราอยู่ในด่านท่าโทบา ไปกันเลยมือใหม่ แต่อยากจะเก๋า ก็ต้องดูเซต perk นี้เอาไว้เป็นตัวอย่างครับ มาถึงเราปั่นเครื่องที่เป็นไฮไลท์เลย เพราะว่าความเร็วในการปั่นมันจะเพิ่มขึ้น 6%แน่นอนครับผม เอามาช่วยให้เราสามารถปั่นไฟได้ไวยิ่งขึ้น โอเคแล้วตานี้สังเกตซ้ายมือนิดนึงนะครับ เหมือนขายแมงมุมจากกระดิกแล้วเพื่อนเจ็บแล้ว อุ้ย ทุกแถบ ทำไมเพื่อนลงไวจังอะทุกคน killer เป็นตัวอะไรครับเนี่ย เริ่มน่าสนใจแล้วครับตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าเราไปเจอกับ killer ตัวอะไรแต่ว่า เพื่อนลงไวแปลกๆว่ะโดน1โดน2อุ้ยแล้วเรามี perk นี่ครับ อีกอันหนึ่งที่เราหยิบมาคือวงศาคณาญาติเอาไว้มองออร่า แล้วผมพอจะเดาออกแล้วครับ เห็นแบบนี้ ตัวแบบนี้กลิ่นแบบนี้ชัดเลยครับ คนดูไม่ได้อาบน้ำไม่ใช่ น่าจะเป็น กระตุยครับทุกคนตอนนี้ แต่ว่าพี่เห็น แล้วพี่ไปครับผม ข้อดีของ perk วงศาคณาญาติก็เช่นเคย เราสามารถมองออร่าคนที่ถูกแขวนแล้วก็เพื่อนๆนะครับ ขณะที่คนอื่นถูกแขวนได้ แล้วตอนที่เราถูกแขวนปุ๊บเพื่อนๆก็จะมองเห็นออร่าเราเหมือนกันนะครับ ไปเลยเดี๋ยวเราวิ่งไปดึงครับที่เพอ เนี่ยพอมีวงศาคณาญาติอะไรมันก็ง่ายไปหมดครับทุกคนเราสามารถวางแผนได้เลยว่า จะปั่นไฟต่อดีไหมหรือว่าจะไปช่วยก่อน เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่า killer เขาจะโซนจะเฝ้าหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ แต่ว่าถ้ามี perk นี้คือรับจบ เห็นหมดอะ ถ้า killer ยืนอยู่ในระยะเสาก็คือเห็นตัว เหมือน hack map อะทุกคน แล้วฮิวให้เพื่อนเลยครับ เรามีนี่ความรู้พฤกษศาสตร์ครับฮิวเพื่อนไวขึ้น 50% อีก โอ้โห ทั้งสามารถฮิวตัวเองได้ไวขึ้นแล้วก็ฮิวเพื่อนได้ไวขึ้น อันสุดท้ายที่หยิบมานะครับ หลายคนอาจจะคาใจหรือว่าสงสัย แต่ผมมองว่ายังไงมันก็เป็น perk ที่เหมาะสำหรับมือใหม่อยู่ดีก็คือดูแลตัวเองนะครับ หรือว่า self-care เวลาเราเจ็บเราก็สามารถแอบไปนั่งฮิวตัวเองได้ ถึงจะช้านิดหน่อย แต่ว่าเราก็มี perk นี่ครับ ความรู้พฤกษศาสตร์เอามาช่วยให้มันไวยิ่งขึ้นนะครับไม่งั้นอาจจะช้าไปนิดหนึ่งนะครับ อาจจะไม่เหมาะ และเครื่องที่2เรียบร้อยครับผมเสร็จไปแล้ว2เครื่อง ดูไปที่เสาไม่เห็นออร่า killer ก็แสดงว่า killer ไม่ได้อยู่ในระยะเสา ถ้าไม่มีใครวิ่งไปช่วย ผมว่าผมน่าจะอยู่ใกล้สุดครับตอนนี้ แล้วพี่มาแล้วครับน้อง โอ้โหเห็นออร่านะครับ เหมือนเขาจะเดินโซนอยู่ตรงนู้น ค่อยๆเดินเก็บลายก่อนนะทุกคนไม่ต้องรีบ เพื่อนเพิ่งโดนแขวน บางทีเราก็ไม่จำเป็นต้องดึงไวนะครับ ยิ่งดึงไวเพื่อนอาจจะโดนซ้ำไวนะครับ คือถ้าปล่อยให้เพื่อนอยู่บนเสาอาจจะปลอดภัยยิ่งกว่า ค่อยๆย่อง เก็บลายมาเนียนๆ killer น่าจะไปไกลนะครับ เมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆ เพื่อนเอาทนไว้เพื่อน เฮ้ยนี่ไงผมเห็นออร่า killer ละเขาเดินมาเช็คในระยะนะครับ เรายังไม่ดึงไง เรารอจังหวะที่ดีที่สุดก่อน แล้วดึงจังหวะนี้แหละที่เผลอ แล้วผมไป ฝากด้วยเพื่อนเจอกัน <laughs> ช่วยเพื่อนเสร็จแล้วก็ตัวใครตัวมันเลยนะ ผมไปปั่นไฟต่อแล้วครับ พยายามปั่นเครื่องที่เป็นเครื่องไฮไลท์สีแดงนะทุกคนจะได้ปั่นไฟไวขึ้น 6% นะครับ ผมว่ายังไงเพื่อนก็มีทางหลัง เพื่อนไม่น่าจะใช่มือใหม่ เพื่อนน่าจะเป็นแบบมือเก่าแล้วล่ะ ไว้ใจได้ แต่ทำไมเสียงเหมือนจะเดินกลับมา ขอออกมาก่อนนะครับ รู้สึกถึงอันตราย อุ้ย เพื่อนล้มอยู่ตรงนี้คานข้ามไม้ทันปะ ไม่ทันนะทุกคน killer อุ้มเพื่อนไปแล้ว แทงหลัง เหมือนจะไม่มี โอ้โห แล้วเดินผ่านไม้ แต่ว่าผมไม่ได้ยืนรอไง ผมไม่คิดว่า killer เขาจะเดินผ่านไม้ เรียบร้อย เพื่อนโดนซ้ำเลย อย่าเรียกว่าโดนซ้ำ เพื่อนโดนสอนคณิตศาสตร์พื้นฐาน2 บวก 2เป็น 4 4 บวก 4เป็น 8 แล้วถ้าน้องบวกกับพี่ พี่จะเอาให้แหลกไปแล้วเพื่อน ออกจากตรงนี้ก่อนแล้วเพื่อนมี sprint วิ่งฉีกไปเลยครับทุกคนงั้นเรา วิ่งตามไปฮิวให้เพื่อนหน่อยไหมเพื่อน phase สุดท้ายละถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเราอาจจะบล็อกให้เพื่อนทัน เฮ้ย นายเองก็เป็นได้นะ ให้พี่ฮิวไปน้อง โอเคโอเคเพื่อนฮิวตัวเองได้ครับงั้นเรา ไปดีกว่าเพื่อนไม่ยอมให้เราฮิวด้วย งั้นเราก็กลับมาปั่นไฟดีครับ งานประจำงานหลัก ช่างซ่อมไฟ คอเดตถูกแขวนอยู่ฝั่งนู้นเลยครับตรงจุดเกิดเลยมั้ง แล้วเราปั่นไฟไปก่อนไม่ต้องรีบนะครับใจเย็น ค่อยๆค่อยๆเพราะว่าคอเดตเพิ่งโดนแขวน แต่เหมือนเอด้าหว่องจะดวงไม่ดีวิ่งไปเจอ killer แบบนี้ อาจจะได้ออกจากเกมคนแรก แล้วรีเบคก้าวิ่งไปหนึ่ง คอเดตที่อยู่บนเสาเรียบร้อยครับทุกคนงั้นเราก็ปั่นไฟต่อยาวๆเอาให้เสร็จเลยเพราะว่าตอนนี้เหลืออีกเครื่องเดียวเองซ้ายมือเครื่องสุดท้ายละ เรารีบปั่น แล้วปั่นคนเดียวดูดิทุกคนความไวนะครับไวมากตานี้ถึง10 นาทีหรือยังเอ่ยแล้วเรียบร้อยครับผมเครื่องเสร็จครบ5ไงแล้วผมไปแล้วไก่ปู ฉีกเลยปั่นเสร็จแล้วก็หนีครับอย่าไปรอ ดูลาย killer ถ้าเจอกับกระต่ายอย่าไปพับ แข็ง โอเคแล้วผมแข็งไง ผมเลือกที่จะวัดใจ แล้วหลอกไฟ แล้วผมก็ไม่พับอยู่ดี ผมมีอีโก้ ในสังคม คนฉะเชิงเทราเฮ้ยพับละ เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน เพื่อนทำไมรีบเปิดประตูกันจังเลยอะ แปลกๆว่ะทุกคน คือแบบเผลอนิดเดียวเพื่อนเปิดประตูเลย แต่ไม่ต้องห่วงครับทุกคนเรามีวงศาคณาญาติเวลาที่เราถูกแขวนเนี่ยเพื่อนจะเห็นออร่า killer แล้วก็เพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆด้วยเฮ้ยเพื่อนไปแล้วเฮ้ย โอ้โห คนไทยน้ำใจงาม <laughs> โอเค แล้วก็เสียสละหนึ่งก็เข้าใจได้ killer เขามี no one ไง เข้าใจได้เข้าใจได้ มาแล้วครับทุกคนแล้วตอนนี้เราอยู่ในด่านที่อยู่อาศัยของครอบครัวโอ้โหแล้วมีกล่องแบบนี้ รับรองก็เป็น The List แน่นอนแล้วผมขอสุ่ม item หน่อย โอ้เลข10ครับเลขสวย เป็นเลขคู่ไงเลขนำโชคผม ไปเลยครับได้ถุงมือมือหนึ่งอันแล้วเราก็จุ่มเครื่องได้เลย ไม่จำเป็นต้องเปิดเยอะเพราะว่าคนเก่งเขาไม่ต้องใช้ของเยอะไง ซึ่งไม่รู้จะใช่เราหรือเปล่า แต่ว่าเราปั่นก่อนแล้วเห็นเป็นตัวแล้วครับ The List กำลังเดินผ่านหน้ากล้องแล้วปล่อยกระโหลกไปแต่เหมือนจะไม่โดนเพื่อนหลบทัน ผมว่าผมควรไปปั่นที่อื่นไหม <laughs> เฮ้ยมีคนบูนให้ด้วยเอาละถือว่าโคมแล้วตอนนี้เล่นง่ายขึ้นเยอะนะครับถ้ามีเพื่อนพกบูนมาแบบนี้ โอ้โหชิวๆ ผมว่ามีโอกาสที่ killer จะแวะมาเครื่องว่ะ อ่ะยัง อย่าเพิ่งคิดมาก คิดมากปามี่แต่ว่าแบบนี้มันก็ไม่ค่อยดีนะครับ คืออะไรเพื่อนคือ พี่ขอปั่นไฟตรงนี้ได้ไหมอะ ไปดีกว่าเพื่อนแยกย้าย killer เขาเปลี่ยนเป้าหมายละ โอ้โหแล้วเพื่อนมี sprint ส่วนผมไม่มีอะไรเลยโอเคอย่างน้อย killer ก็ไม่ได้เรา โอ้ killer มีตีเสร็จแล้วล็อกไม้ด้วยนะครับ ค่อนข้างอันตรายเราต้องหาโทเทมไฟ แล้วสุ่มไปอีกหนึ่งกล่องโอ้โหรอบนี้ได้เลขสวย20แล้วผมขอใส่ไว้ที่มือเลยแล้วกัน ถุงมือทานอส ใส่ปุ๊บเข้าตู้แล้วก็จะไปโผล่อีกตู้ว่าถ้าจะไม่ผิดนะทุกคนมันจะมี2อันที่เป็นลูกตากับถุงมือ ผมไม่แน่ใจว่าอันไหนเข้าตู้แล้วหายตัวอันไหนเข้าตู้แล้ววาร์ป ต้องไปรอลุ้นเอา ก็เอาไว้ฉุกเฉินไว้เดี๋ยวผมก็ค่อยเข้าแล้วกัน ว่ะแล้ว killer แขวนแบบนี้เราก็มองออร่าออกเดี๋ยวเราเห็นว่า killer กำลังกลับไปเครื่องแรกที่เราปั่น ผมอยู่ใกล้เพื่อนมากที่สุดแล้วผมดึงทีเผลอเลยแล้วกัน พี่มาแล้วครับน้องไม่ต้องห่วงพี่เอาให้ ลงมาเลยฮิวเลยไหม พี่มี perk heal ไวอยู่น้องไม่ต้องห่วงน้องไม่ต้องกลัว โอ้ killer กลับมาว่ะทุกคน2 บวก 2เป็น4 4 บวก 4เป็น8แต่ถ้าน้องบวกกับพี่พี่จะเอาให้แหลก ย่อหลบ step ย่อเทคฉีก ตรงนี้มีไม้ครับทุกคน เจอกันหน่อย เดอะลิสล่างทอง เดอะลิสล่างทอง ลอกไม้ นั่นไงว่าแล้ว กะไว้ไม่มีผิดโอ้โหแล้ว killer มีตีแล้วล็อกไม้อีก แบบนี้ไม่ค่อยดีว่ะทุกคนต้องฉีก โดดโอเคเหมือนจะรอดครับ killer หลงเหรอเฮ้ยหลง โอเคหลงแล้วทุกคนมีเพื่อนบูลลบรอยเท้าให้นะครับ ทำให้ killer เนี่ยค่อนข้างที่จะหลงง่าย แล้วไปแล้วเห็นอยู่กลาง map อยู่ตรงนู่นกระทืบเพื่อนอยู่แน่เลย เราไปบ้านใหญ่ดีกว่าผมว่าเพื่อนน่าจะอยู่แถวนี้ เฮ้ย สวัสดีครับน้องๆน้องๆน้องๆน้องหยุดก่อนน้องโอ้โห ไม่รู้น้องคนนี้ไปโดนตัวไหนมาทุกคน เข้าบูนเหรออ๋อโอเคโอเค <laughs> โอเคมีบูนทีไวก็ไม่บอก มาดิน้อง ไม่ได้ละ ชิบหายแล้วพาผมมาตุยหรือเปล่าโอเค killer หาไม่เจอ โอ้ยเกือบไปนะ ดีนะ killer มองไม่เห็น มาเลยเดี๋ยวพี่ฮิวให้แบบโคตรไว มีบูนฮิวไวบวกกับ perk ความรู้พฤกษศาสตร์โอ้โหความไวบวกไปกับ 100% อ่ะ2 เท่าอ่ะทุกคน ฮิวกันแป๊บเดียวก็หายเจ็บละ อุ้ยตอนนี้ชิวปะเนี่ย ชิวละผมไปเดินเล่นเลย ผมว่า อ้าวแล้ว killer บินตามตูดเพื่อนมา บล็อกให้ดีหรือเปล่าไม่น่าดีเพื่อนเข้าไม้ทันโอเคแล้วพับไม้ได้สวย ผมขอหนีไปปั่นไฟนะฝากด้วยเพื่อน ตรงนี้มีเครื่องปั่นไฟอยู่พอดีแล้วมีคนกำลังนั่งจุ่มฮิวหรือเปล่าเพื่อน พี่ฮิวไวมาตรงนี้ เข้าบูนเข้าบูน นี่เลยครับระยะบูน อยู่ตรงนี้ถึง แล้วพี่ฮิวให้แบบโคตรไว ปูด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 1 2 3 3นี้เสร็จไป กลับไปปั่นไฟกันต่อเครื่องปั่นไฟ ตานี้เดินค่อนข้างที่จะไวนะครับเสร็จไปแล้ว2เครื่องที่3ก็ผ่านมาแล้วเกือบครึ่งทาง เฮ้ย เหมือนจะสแกนเจอ แล้ว1แผลมีให้เห็น แล้วผมฉีกเลยครับไปหาไม้ก่อนเลย โอ้ซึ่งไม้มันก็อยู่ไกลแถมมีล็อกไม้อีกเล่นยังไงครับคุณหมอ คุณหมอบอกผมที่ ผมต้องเล่นยังไง พับพับพับ โอเค ถึงจะล้มแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมเกมนี้เขาให้โอกาส ผู้เล่นเสมอโอ้โหแต่เหมือน killer เขาไม่ค่อยอยากให้โอกาสใครเท่าไหร่เขาบอกว่าโอกาสมีไว้ก็เสียเปล่า ก็พับลงหน้ายกไหม ผมว่ายกแน่นอนแล้วผมฉีกไปไม้แผ่นต่อไปนะครับทุกคน โอ้ผมว่าฉีกกับแผ่นนี้ก็ ไม่ค่อยดีเดี๋ยว killer ก็ยกอยู่ดีแล้วพับไปก่อนเลย stun ไปหนึ่งทีแล้วเราก็ฉีกนะครับก่อนที่ killer จะยกไม้ โอเคเหมือน killer เขาจะบินตามแล้วผมหงิงเม้งหนึ่งที3แผ่นติด รอโดด โอเคกระทืบไปก่อนครับพี่ชาย ส่วนเราก็วนกลับมาเล่นไม้แผ่นเดิมๆที่เราเคย ทิ้งเอาไว้ ยกไหม ไม่ยกครับทุกคน โอ้ย มาแล้วครับมีคนวิ่งมาช่วยแล้วแต่ผมก็ไม่รู้ว่า killer เขาจะรีบกลับมาหรือเปล่าแล้วเราฉีกเลยรอบนี้เรารู้ทันนะ ฉีกแบบไม่ให้เห็นฝุ่น ไปให้ไกลครับไปแอบอยู่ขอบ map เลย เรามี perk ดูแลตัวเองอยู่แล้วทุกคนโอเคแล้วเครื่องเสร็จครบ5ขออนุญาตดูแลตัวเองหน้าประตูเลยแล้วกันประตูค่อยเปิดเอาให้ตัวเองหายเจ็บก่อนตอนนี้ เพราะผมไม่อยากจะโดนซ้ำแต่เราก็มืออาชีพด้านการดูแลตัวเองอยู่แล้ว โอ้ killer อยู่ค่อนข้างไกลนะครับอุ้ย มี perk ท้ายเกมอีกโอ้โหชิบหายแล้วล่ะ ชิบหายฉายเมื่อวันก่อนรอบนี้ killer มี perk พลิกเกมก็คือ No One ครับทุกคน เปิดแล้วออกเลยได้ไหม ขอวัดใจเปิดประตูนี้แล้วกัน มีหินบังประตูอยู่ไม่ต้องห่วงทุกคนคือตอนนี้เราเห็นออร่า killer ด้วยถ้า killer บินมาทางนี้เราก็เตรียมตัวเปิดประตูออกเลยเลย ถ้า killer บีบบังคับอะนะ หรือว่าถ้า killer บินมาผมหนีไม่ทันผมวิ่งกระโดดเข้าตู้เพื่อหายตัวหรือว่า warp ได้นะครับ แล้วเราเอาไว้สัก 99.9 ก่อนแล้วกัน รอดูท่าทีก่อนเผื่อจะดึงเพื่อนลงมาจากเสาได้ อาจจะช่วยได้เพราะว่าตอนนี้ไม่เห็นออร่า killer อยู่บนเสาเลย แต่ผมก็ไม่รู้ว่า killer มาหาผมหรือเปล่าเพราะว่าเราติดไม่รู้ตัวอยู่เหมือนกันนะครับ ต้องไปถอดนะแต่ผมไม่อยากออกจากประตูไกลเท่าไหร่ สวัสดี baby พี่เห็นนะน้องทำอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 ออกเลยครับรออะไร โอเคครับเกมนี้ก็จบกันแล้วนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วยังไงเดี๋ยวเราไปเจอกันเกมหน้าครับผมเกมนี้ขอตัวลากันไปก่อนบ๊ายบาย เจอกันครับผม